สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มิวสุดเซอร์ไพรส์สามีและเพื่อนสนิท จัดวันเกิดให้ ปีนี้ได้ของขวัญล้ำค่า เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวสำหรับนางเอกสาวสวยมิว นิษฐาภรรยาเซนธนาพุทธคูหาเปรมกิจ ซึ่งสาวมิวก็ได้มีลูกสาวคนแรกของครอบครัว น้องมารินหน้าตาน่ารักมากๆเลย แต่ใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เห็นคุณแม่หน้าเด็กแบบนี้ปีนี้เจ้าตัวอายุเข้าปีที่ 31 แล้ว ล่าสุด 21 กันยายนก็เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ 31 ของสาวมิว งานนี้เจ้าตัวถึงกับยิ้มแก้มปริเพราะสามีแอบเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบน่ารักน่ารักพาเพื่อนๆคนสนิทของสาวมิววิดีโอคอลมาอวยพรวันเกิดแบบพร้อมหน้าพร้อมตา โดยสาวมิวได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่า Last night surprise from สามี and friends ขอบคุณนะคะทุกคน ปีนี้มีมาเป็นของขวัญวันเกิด 31 ขวบให้กับตัวเอง ส่วนทางด้านสามีก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสาวมิวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมอวยพรสุดซึ้งโดยระบุแคปชั่นว่า สุขสันต์วันเกิดคุณภรรยาสุดที่รัก @มิวนิษฐา ขอบคุณครับที่ทำให้ชีวิตทุกๆวันมีเสียงหัวเราะมีความหมาย ขอให้มิวมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็สมหวังน่ารักน่ารักอย่างนี้ตลอดไป ขอให้ลูกมารินเลี้ยงง่าย โตมาเป็นเด็กอารมณ์ดีมีความสุขเหมือนคุณแม่ อย่างไรในวันเกิดปีนี้ของสาวมิว ขอให้มีแต่ความสุขและยินดีกับทั้งคู่ ที่ได้ของขวัญอันล้ำค่าในปีนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ